สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับนุ่นที่ช่องนุ่นนิ่นนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนทุกคนทำเล็บลายผลไม้น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ รับซัมเมอร์เลย ก็จะดูเว่อร์ๆหน่อยนะทุกคน ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
วันนี้เราก็จะทำเป็นรูปผลไม้นะคะทุกคน แล้วก็จะมีของตกแต่งเป็นแท่งๆแบบนี้ อันนี้เขาเรียกว่า Fimo นะคะ หาซื้อได้ แล้วก็เป็นสติกเกอร์ลายผลไม้ อันนี้มันจะเหมือนยางลบสมัยเด็กของพวกเรา เราก็เอาคัตเตอร์มาหั่นเป็นบางๆนะ เลือกความบางความหนาได้ อันนี้นุ่นซื้อมาเป็นแท่งนะคะ แล้วก็เอามาหั่นเอง มันจะถูกกว่าที่เราซื้อเป็นแบบสำเร็จมาแล้วอะแต่ก็เสียเวลาอยู่นะ แต่ถ้าสมมติว่าใครแบบชอบเล่นน่ะ ก็ซื้อมาเป็นแท่งๆแบบนี้ได้ อันนี้ที่เป็นผลไม้นะคะ ก็จะมีหลายอันอยู่ เราก็จะติดรวมๆกับพวกสติกเกอร์ตกแต่งที่เป็นลายผลไม้นะคะ เดี๋ยวจะเอาอันที่หั่นแล้วมาให้ดู นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่นุ่นหั่นไว้แล้วเนี่ยหั่นแล้วก็เอามาหยอดไว้ในกระปุกที่เขาเป็นแบบซื้ออันอื่นมาไว้นะทุกคนเพื่อความสะดวก แล้วก็กำหนดความหนาบางได้นะคะ จากที่เป็นแท่งๆแบบนี้ เนี่ยใช้ได้นาน น่าจะซื้อมาแท่งละยี่สิบบาท อันนี้จำได้ว่าซื้อที่แพทินัมนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ในออนไลน์ก็จะมี เดี๋ยวนุ่นลองหาใน Shopee ให้ทุกคนก่อน แล้วเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะ
ต่อไปเราก็จะมาลง primer แล้วก็ base ช่วยให้สีเล็บติดทนขึ้นนะคะ ตัวนี้เราไม่ต้องอบนะทุกคน ก็คือทาแล้วมันก็จะระเหยแห้งไปอีก มันจะเป็นน้ำๆ แล้วก็ทาไปเลย หลังจากทา primer แล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวรอเขาระเหยแป๊บหนึ่งแล้วเรามาลง base กันนะคะ ต่อไปก็จะทา base นะคะ base coat เป็นของยี่ห้อนี้ค่ะ ไปจะเป็นขั้นตอนการลงสีพื้นนะคะทุกคน อันนี้เป็นสีเหลืองใสๆกับสีเขียวอ่อน แล้วก็มียี่ห้อเดียวกันนะคะ เป็นสีขาวใส นี่ก็จะเขียนไว้ให้ตัวเองไม่งงเนาะเวลาติด แล้วก็สีเขียวเข้มนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ยี่ห้อนี้ อันนี้สีโปรดมากทุกคน นุกก็เอาเล็บปลอมมาติดไว้นะคะ เวลาเลือกจะได้เลือกง่ายๆเนาะ เพราะว่าขวดเขาจะเหมือนกันหมดเลยเนี่ย มันจะจำไม่ได้ ถ้าจำเบอร์ก็คือสับสนนะคะ ทุกคนก็เอาสกอตทงสกอตเทปมาติดไว้แบบนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวเราก็จะคะๆนะคะ แล้วก็ทาไปเลย อันนี้ก็เป็นเล็บหลังจากที่ลงสีพื้นมาแล้วสองรอบนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มตกแต่งลายกัน ในส่วนของสติกเกอร์เราก็แปะไปได้เลยนะ แล้วก็ส่วนที่เป็น Fimo เดี๋ยวเราจะใช้ top coat เป็นกาวนะคะ เราจะใช้ top coat ของตัวนี้นะคะอันนี้เราอบมาแล้วนะคะทุกคนเนี่ยมันก็จะติดอย่างนี้เลย ที่เหลือจะตกแต่งอะไรเพิ่มก็ได้ แต่ว่าอันนี้เราขอลง Fimo กับสติกเกอร์ให้ครบก่อนนะคะ เดี๋ยวเราอาจจะเอากากเพชรมาโรยเป็นจุดๆอะไรเงี้ย ให้เขาดูแบบสดใสน่ารักขึ้นนะคะ
นี่ก็เสริมพวกสติกเกอร์นะคะทุกคน นี่อย่างอันนี้ก็จะติดเป็นสับปะรด สติกเกอร์นี้มันก็จะติดเข้าไปได้เลยนะ ง่าย เดี๋ยวก็จะหาอะไรมาตกแต่งเพิ่มกันนิดนึงนะคะ ใครมีพงมีเพชรอะไรอย่างนี้ก็เอามาติดได้นะคะ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะซื้อที่ไดโซ เอาสีเขียว เพราะว่าสีเขียวมันดูเข้ากับพวกผลไม้ ก็ตกแต่งไปประมาณนี้นะคะ ให้มันพอมีแบบอะไรดึงตาปิ๊บปิ๊บวับวับหน่อย โอเค แล้วก็อบคาร์บ ค่ะ อันนี้คือหลังจากอบ top coat เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะได้เล็บแบบนี้เลย ก็จะแบบน่ารักน่ารักนะทุกคน เป็นแบบว่าผลไม้ ต้อนรับซัมเมอร์ครับ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้เล็บลายซัมเมอร์น่ารักน่ารักเป็นแบบผลไม้อย่างนี้เลย เวลาดูไกลๆมันก็จะดูมีสีสันมากขึ้นนะทุกคน แล้วก็คะคะพวกอะไรให้มันดูแบบสีมันตัดตัดกันนะคะ ก็จะเน้นเป็นพวกโทนแบบผลไม้เนาะ แดงส้มเขียวเหลืองอะไรประมาณนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย